บ่เฮ็ด นี่ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
มาจากไหน
มาจากอุดรครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
บ้านโนนทัน
โนนทันเหรอ จำก็ได้ มาฟังครั้งฟังคราวนะ จำได้ยังไง เออมันก็ไม่อยากรู้แล้ว นะ Everything I take it away. จริงๆ กี่วัน ไม่สบายเอาให้พุทโธเยอะๆก็สบายขึ้น แล้วไหนว่าเขาจะมาบวชกันที่ไหน พยาบาล
ยังไม่สะดวกเลยเจ้าค่ะ
ยังไม่สะดวก ต้องเอาชาติหน้าก่อนใช่ไหม ก็วันนี้เป็นวันพระ รักษาศีลห้า อย่าทำร้ายใครไม่ว่าก็เป็นสัตว์ก็เป็นมนุษย์ อย่าเอาสิ่งใด ได้ที่ไม่ใช่ของเรา กามิสุมิจฉาจาร ผัวก็มีเมียเดียวเมียก็มีผัวเดียว อย่าพูดเลวไหลอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงนะ วาจายะมุสานะ ปากไปก่อนความคิดมาทีหลัง นะ อย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดนะ ขนมก็มันดีนะ อยู่คน ไม่นิ่งนะ และมีการเคารพนับถือนะมีการ กตัญญูนะ และมีน้ำใจอันนี้เป็นทางขึ้นสวรรค์ได้ เข้าใจไหม แค่นี้ก็พอ จำเอาไว้นะ และภาวนาทุกวันทุกวันอย่างน้อยก็20 นาที ทำใจให้สงบเมื่อใจมันสงบมันมีความสุข ส่วนมากก็มีแต่ทุกข์ พอใจเรื่องนี้ไหมพอใจเรื่องนั้น ก็แค่นี้ก็พอ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินั เปตังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถิ ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถิ ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถิ ภะวันตุเต สาธุ ตอนเย็นตอน 1 ทุ่มก็มีการสวดมนต์หลังจากนี้ก็ฟังเทศน์หลวงตา 7 p.m. Where is the bulletin? 7 p.m. There's chanting afterwards we listen to a talk. Yeah, lovely. 100 times. Yeah, thank you.